สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาชม 6 ล้อรุ่นใหญ่ครับพี่น้อง สายยาง9ฮะ ขะแมคโคร2คันโอ้โหแม่ ทำงานแบบแข่งกับเวลาจริงๆนะฝาแฝดก็ฮะแต่ว่าคนละสีครับพี่น้อง รอจะนับเลย ทรงเดียวกันครับพี่น้อง ปะทะรถเกรดครับ <laughs> โอ้ มีเรื่องเนี่ยเมื่อเช้าฝนตกนะครับก็รถเกรดมาช่วยทำทางนะครับเนี่ยฮะ หม้อก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า ขึ้นเดินขึ้นบ่อไว้ไหมฮะเดี๋ยวไปดูไปชมกันหน่อย อ่าฮะฮะ โอ้โห ยางเก้านี่สบายๆเลย สายยางเก้าครับพี่น้อง เนี่ยครับ ไม่ต้องพูดถึงนี่การทำงาน ของเขาเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง ในคันนี้ชอบบีบสามชาติ อุโซ มิตซูบิชิครับผม สายแดงนะฮะ สายยางเก้านะครับคันนี้จะมีอยู่ประมาณ ปกติได้เยอะอยู่นะ ในฝนตกงาน บางช่วงนะครับ อูโซ่ครับพี่น้อง อิซูละ เดี๋ยวมาดูท่อครับหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ กี่ใบครับนี่2 ใบครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ แม่จะนับ สายยางเก้าครับผม เนี่ยครับ แล้วก็ ส่วนของแมคโครเนี่ยฮะจะเป็นแมคโครแฝดนะฮะที่ผมได้ลงไปแล้วนะฮะกับแคทครับผม320นะฮะ เสียงสนั่นเลย <laughs> ลื่นครับผม ฟรีล้อ ระเอล สังคเมนเรียกระเอลแล้วฮะ แมคโครก็จะตักรอครับผม นะฮะวางสัดส่วนนะครับให้ รถดำเนี่ยฮะได้ถอยไป รับดินนะครับ เนี่ยครับสบายๆนะครับทำงานครับ แมคโครแคทครับ320นะครับคันนี้ก็อยู่ในสภาพเนี่ยฮะใหม่ 99% เลยฮะเทียบเท่ามือหนึ่งกันเลย อันนั้นใครมานั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้ ยูทูบเบอร์มาแต่ไหนนั่นน่ะ <laughs> แหมอย่างเท่ครับผม ระวังตกลง ข้างล่างเด้อ <laughs> เอามาอีกคันแล้วครับผม แม่สายเก้าสายยางเก้าครับอันนี้สายร็อกครับผมหม้อก๋วยเตี๋ยวนะฮะโอ้ใหญ่จริงนะเดี๋ยวซูมให้ดู ว่าทมจะนับ ลื่นครับพี่น้อง ลื่นทุกคันนะ <laughs> คันไหนไม่ลื่นแสดงว่าคันนั้นไม่ลื่นครับ ถ้าไม่ลื่นจะลื่นได้ยังไงนะพี่น้องโอ้ มารับแต่มาโคคันนี้มาโคคันนั้นจอดเลยเลยเลย <laughs> ลื่น โอ้ไปใส่ทางนู้นน้อย ครับ <laughs> จัดไปครับลูกพี่ เนี่ยครับพี่น้อง ลูกพี่ว่าถ่ายคันนี้ด้วยนะท่าน <laughs> แม่มีโชว์ฟรีล้อ สายยางเก้าครับพี่น้องคันนี้เมกานะไม่น่าจะสูงพอสมควรนะครับอาจจะเป็น320 <laughs> เล่นตลกอะไรกันในข้างบนเลย <laughs> ลึกแล้ว โอ้ เนี่ยครับไอ้คันนี้ก็โชว์ฟรีล้อครับผม คันด้านบนนี่ไปไม่รอด รอดไหมรอดไหม โอ้ <laughs> เดก้าสายขาวนี่ไปไม่ไหวครับพี่น้อง เพราะว่ารถมันเบายกดำถอยไปเลย เดี๋ยวมาดูอีกคันครับผมแหม่ทีมนี้มีแต่สายโหดนะดุมากครับคันนี้ สุดยอดครับพี่น้อง <laughs> แต่สามชาบีมาสองชา มาอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เยอะจริงๆครับโอ้โหแม่สายน้ำเงินก็มาแล้วครับเมื่อกี้ แม่ฝาแฝดครับพี่น้อง มาแล้วครับสายด่วน ทีมนี้นี่สายโหดจริงๆนะเห็นบอกว่าเดินทางมาจากโคราชนะครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าทีมยางเก้าครับพี่น้องมีแต่รถงามๆนะครับ รถสายบุรีรัมย์นี่มีแต่ยาง8นะ อันนี้รถสายโคราชครับผมยางเก้าล้วนๆนะพี่น้อง วิ่งงานโคลนเนี่ยวิ่งงานโคลนเนี่ยสบายเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ เยอะจริงครับพี่น้อง โอ้โห อ่ะ มีโชว์ <laughs> มีโชว์ครับพี่น้องว้า อะไรกันเดี๋ยวชนกันเด้อ <laughs> โอ้แย่งซีนกันครับตอนนี้ เจอกล้องมาเนี่ยแย่งซีนเลยฮะ <laughs> เอ้า แบ่งหน้าที่กันไปนะครับคันนี้ออกไม่ได้ครับผม ยังไม่ได้รับดินนะฮะ แต่ว่าวิ่งไม่ไหวครับพี่น้อง โอ้ย ลำบากเลยทีเดียว <laughs> สู้ชีวิตต่อไป สวยจัด อ๋อไอ้ที่เขายกน้ำนี่เขามีเหตุผล ไอ้มีเหตุผลว่าสันเหรอ อ๋อจะให้แมคโครไอ้ตักดินให้นะครับ แกลงแล้วบอก สุดยอดครับพี่น้องเดี๋ยวก็ ฝากทีมนี้ด้วยฮะทีมโคราชสายโหดครับ มีรถสวยๆงามๆ สุดยอดนะฮะทีมนี้เนี่ยฮะมาอีกคันครับพี่น้อง สวยจัดประหลัดบอก เห็นแล้วอยากได้ฮะทีมงานยาง9ครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากด้วยกับช่อง เจชนนดัมซิ่งไทยแลนด์นะฮะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง จากลากันแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ